ครับก็สวัสดี ชาวว่าวทุกท่านด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็เอา ว่าวสองห้องนะครับมา ลองปล่อย ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ขนาด 130 เซนติเมตรนะครับ เดี๋ยว มาชมกันนะครับว่า มันจะขึ้นแบบไหนนะครับ ตัวนี้เป็น ผ้ายางนะครับ เย็บเอา นี่นะ ไปแล้วครับ ก็ขึ้นสวยมากนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็น ทรงปีกกว้างนะครับ หางนี่สะท้อนแสงสวยมากนะครับ เป็นหางสีแดงนะครับ หางริบบิ้น เดี๋ยวก็จะ พาไปชมด้านหน้าของว่าวนะครับ ครับก็พามาดูด้านหน้าของว่าวนะครับ เอียงมาด้านซ้ายนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าขึ้นได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับ 2 ห้อง 130 เซนติเมตรตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะปล่อยไว้ข้ามคืนนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปหน้าก็ไว้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ